พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า นิหน่าพาแซ่บสิพาไปเก็บบักม่วงค่ะ มาจ้า ตามมาเลยค่ะ มันหล่นพี่น้องคุณหล่นตั้งหลายหน่วยหน่วยนั่นอีกก็มีค่ะมันจะเอาลงบนเลยค่ะมันเป็นแม่จ้ะที่สองหน่วย โอ้หมดกัดหน่วยตั้มๆก็มีพี่น้องจ้าดิบางเราโอ้ยหมดกะกัดพี่น้องนี่จ้ะใหญ่บอนี่นี่หน่วยนะบนลมฮัตตะก้อจ้ะพี่น้องจ้าฮะไม่จะเก็บใส่หมดกระไหลพี่น้องเอ้ยโอ้ตายตายหมดกัดนี่จ้าไงบ่พี่น้องคุณคุณคุณสองหน่วยเต็มกระตาเลยเอาอีกก่อนมันอันนั้นจ้ะเอาเก็บใส่กระตาลูกหน่วยเต็มกระตา